สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวกบพาพี่น้องมาหาเลาะโคก หาเลาะเบิ่งเห็ดได้อจ้าเด้อ พ้อแล้วจ้า ดอกหนึ่งจ้า เห็ดก่อแดงจ้า ดอกแรกแหกหมานเด้อพี่น้อง เดาซุ่มมาเด้อค่ะ หลังจากหว่านข้าวแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นี่นะจ้า อีกสองดอกค่ะพี่น้อง โอ้ย ห้อยยังนอกคือหักเลยเนาะ สองดอกค่ะพี่น้อง กำลังงามจ้า ห่มกอเด้อ เร่งห่มกอ เห็ดห่มกอออกแล้วเด้อจ้า เห็ดหน้าแหล่จ้าพี่น้อง ห่างหลายเด้อค่ะ เห็ดพี่น้องเอ้ย ซั่วสิพ้อดอกหนึ่ง นี่จ้า ดอกหนึ่งบานแล้วค่ะดอก นี่จ้า ดอกน้อยดอกหนึ่ง นี่จ้า อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง จ้า อีกดอกหนึ่งค่ะ จ้า อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง อู้ ขายาวขาอวบเลยจ้ะ ดอกนี้ หลังจากที่สาวกบบ่ได้มาเก็บเห็ดโดนแล้วเด้อจ้ะ จ้า สองดอกบานๆ ขาแข็งอยู่พี่น้อง บานได้ซื้อได้จ้า พันเถา อึ๊บ นี่จ้า
จำบ่ได้ไหม
เห็ดเผิ้งจ้าพี่น้อง เห็ดเผิ้งตอง นี่จ้า อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง แตก ฝนบ่ตกค่ะ เห็ดเผิ้งจ้า สองดอกค่ะพี่น้อง เผิ้งเขา เผิ้งเขา เผิ้งตอง ที่เพิ่นเอิ้น
แม่กบ
เห็ดหน้าแหล่จ้า อุ้ยตาย เอา สองดอกอยู่นี่ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าแหล่จ้า เห็ดหน้าแหล่ เห็ดขาวดินจ้าพี่น้อง ขาวดิน ดูมันก็ได้ นี่เห็ดอันหน้าเขียวจ้า เห็ดหน้าเขียว นึกว่ามันเห็ดไข่ บ่แม่น เห็ดเผิ้งไข่หน่อยจ้า เห็ดหน้าแหล่หน้าเขียว หน้าแหล่หน้าอ่อนพี่น้อง เห็ดถ่านจ้า อยู่ข้างกัน นี่จ้า แก่แล้ว นี่เด้อจ้าพี่น้อง ป่าแรกของสาวกบเด้อ สิไปต่อไปอีกอยู่เด้อค่ะพี่น้อง สิไปหมายใหม่อีกอยู่ หมายนี้ได้ส่ำนี้เด้อค่ะ หมายนี้บ้านลาดหอคำเด้อจ้าพี่ ดอกงามๆ ป่าที่สองค่ะพี่น้อง ภูหวดเด้อจ้า ภูหวดค่ะ ภูหวด นี่นาแลจ้ะ เห็ดกระแป้งจ้ะ นี่จ้าพี่น้อง เห็ดกอที่เฮาตามหา กอแดงจ้า โอ้ ดอกว่างามเลยค่ะ กำลังพอดี เห็ดนาแลจ้า เห็ดละโงกมันบ่พี่น้อง เห็ดละโงกขาว อุ้ย หัวหลุด จ้า เห็ดกอ โอ้ จูมสวยแล้วค่ะพี่น้อง จูมสวยมาก เห็ดหยังน้อนี่ เห็ดอันกระแป้งนะจ๊ะ กอแดงเลยจ้ะพี่น้อง อุ๊ย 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 ขาหลุดมันจ้า บานแล้วค่ะดอกนี้ มีเห็ดข่าเหลืองกัน เห็ดข่าเหลืองด้วยค่ะพี่น้อง น่าแลจ้ะ อันนี้เห็ดเผิ้งเด้อจ้ะ เห็ดเผิ้งเขาหรือว่าเห็ดเผิ้งตองนะจ๊ะ สาวกบเอิ้นเห็ดเผิ้งตอง แต่หาลางคนเพิ่นเอิ้นเห็ดเผิ้งเขาเนาะค่ะ นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้เฒ่าแล้วจ้ะ ดอกนี้บ่เอานะพี่น้อง เอาไว้เป็นเชื้อ นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง อยู่ใกล้กันนี่ นี่จ้ะ ดอกนี้ยังได้อยู่นะคะพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้อง สาวกบเหลียวมา เป็นใบตองพูนๆ นะคะ หมู่เพิ่นก็ย่างผ่านมานี่แล้วเด้อจ้ะ แต่เพิ่นบ่เห็นนะคะ อยู่ใต้ใบตอง น้อย หานกยูงจ้า เห็ดถ่านจ้ะ ออกอยู่ข้างทางนะคะนี่ บังใบไม้ ออกข้างทางเลยจ้ะ จ้ะ อีกดอกหนึ่ง กำลังงาม เป็นฮัก กำลังกินแซ่บเด้อจ้ะ ซ้ำ เห็ดเผิ้งจ้า เห็ดเผิ้งนกยูงค่ะ คือสิเป็นคลิป เป็นดอกสุดท้ายของคลิปนะคะเนาะพี่น้อง นี่เด้อจ้าพี่น้อง สองป่าได้ส่ำนี้เด้อค่ะ สาวกบมื้อนี้ นี่เด้อจ้าพี่น้อง ผลงานสาวกบมื้อนี้ มาสองภูเด้อค่ะ ค่อยได้ส่ำนี้ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อจ้า ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวกบพาลุยแหลกนำเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้สวัสดีค่ะ
เนี่ย จ้า